โอ้โหลีลาเยอะจังเหรอพระคุณไม่ได้พามาเดินพรมแดงครับ
โอ้โหก็ผมเห็นพรมแดงผมนึกว่าพี่อาร์มจะพาผมมาเดินแบบ
ไม่ใช่ไม่ได้พาไปงานอะไรนี่ชวนมากินก๋วยเตี๋ยวเรือต่อคิว
เอ้ย อืมผมต้องต่อคิวใช่ไหมฮะ
ใช่ต้องต่อคิวนะแต่วันนี้สิทธิพิเศษหน่อย
โอเค โอเค
พี่นัดพี่เอสเจ้าของร้านไปแล้วพร้อมไหม
ได้ฮะพร้อมฮะ
ในนี้ไม่มีงานอะไรนะแต่ว่ามีก๋วยเตี๋ยวเรืออร่อยๆให้กิน พร้อมไหมพร้อมไหม
พร้อมครับ
อ่ะงั้นไปกินพร้อมกันไป
ไปครับ
และตอนนี้ผมก็อยู่กับพี่เอสนะครับเจ้าของร้านก๋วยเตี๋ยวเรือต่อคิวสวัสดีครับพี่เอสคร
สวัสดีคัรับ
บ โอ้โหนี่ช่วงเวลาที่เรากำลังถ่ายทำอยู่ตอนนี้ครับคุณผู้ชมใกล้ๆจะเที่ยงแล้วแล้วก็ลูกค้าทยอยเข้ามาเรื่อยๆซึ่ง บัตรคิวใกล้จะได้ใช้งานแล้ว
ใกล้แล้วครับใกล้แล้วครับใช่ครับ
ใช่ไหมฮะเพราะช่วงเวลาแบบนี้ก็คือแบบเขาต่อคิวจริงๆเห็นว่าที่มาของชื่อร้านนี้คุณผู้ชมก๋วยเตี๋ยวเรือต่อคิวเป็นการตั้งใจอยากให้ลูกค้ามากินแล้วเขาต้องต่อคิวกินจริงๆซึ่งมันก็เป็นแบบนั้นจริงๆเหรอพี่เอส
ใช่ครับใช่ครับ ใช่ เป็นครับเป็นครับเฉพาะช่วงเวลาวันเสาร์อาทิตย์วันหยุดเทศกาลนะครับแล้วก็ช่วงจันทร์ถึงศุกร์นี่ก็จะประมาณเที่ยงเที่ยงก็จะเต็มนะครับ
โอ้โห ฮะปกติเราเห็นแต่แบบในห้างเนาะที่เขาต้องรับบัตรคิวแล้วก็นั่งรอหน้าร้านแต่นั่นคือเกิดขึ้นที่นี่เลย
ครับ ที่นี่ครับ
เหตุผลที่ทำให้ร้านนี้กลายเป็นร้านก๋วยเตี๋ยวเรือต่อคิวนะครับคุณผู้ชมเพราะว่าร้านนี้เขาอยู่ในซอยเดียวกันกับทางที่จะไปตลาดน้ำคลองลัดมะยม
คลองลัดมะยมตรงข้ามซอยบางละมาด13 ครับผม
อันนี้ก็คืออยู่ฝั่งตรงข้าม
ใช่ครับก็สังเกตเสาเขียวได้
เสาเขียวนะเขาเรียกว่าอีกชื่อหนึ่งคือ
เสาเขียวครับแล้วก็ปูพรมแดงหน้าร้าน
เมื่อกี้ไงผมให้น้องผมลองเดินพรมแดงแบบว่าเหมือนเข้างานไปกันรางวัลเลย
ครับ
ว่าลูกค้า VIP จริงๆนอกเหนือจากความ VIP ที่ลูกค้าจะรู้สึกแล้วครับคุณผู้ชมแน่นอนว่าเดินเข้ามาร้านนี้คุณได้เป็นแขกพิเศษจริงๆเพราะว่าทุกเมนูที่คุณได้กินอยู่ตรงนี้เป็นสูตรโบราณโบราณที่เขาคิดค้นกันมานานเป็น10 ปีแล้ว
ทางร้านเราเปิดมาตั้งแต่ปี
โอ
56นะครับจนตอนนี้ปี66แล้วก็
้ ครับ
จะ10ปีแล้วครับผม
ยังคิดค้นสูตรใหม่ๆขึ้นมาเพิ่มเติมด้วย
ใช่ครับก็จะเป็นสูตรน้ำใสนะครับต้มยำนะครับซึ่งจะเป็นซอสครบรสของเรานะครับ
แล้วก็มีทั้งแบบน้ำใสซึ่งเราไม่ค่อยเห็นก๋วยเตี๋ยวเรือน้ำใสเท่าไหร่
ใช่ครับ
นะฮะแล้วก็ก๋วยเตี๋ยวเรือน้ำข้นที่นี่ก็เด็ดมากและอย่างที่คุณผู้ชมได้เห็นที่วางอยู่บนโต๊ะนี้เลยนะฮะถึงแม้ที่นี่จะชื่อร้านก๋วยเตี๋ยวเรือต่อคิวแต่เขาไม่ได้มีแค่ก๋วยเตี๋ยวเรือ
ครับ
มีเมนูอื่นๆอีกเยอะมากๆให้พี่เอสนำเสนอหน่อยครับ present หน่อย
อ้าว ดังนั้นเมนูอื่นนะครับที่นอกเหนือจากก๋วยเตี๋ยวครับก็จะเป็นกะเพราคั่วพริกแห้งนะครับของเราเนี่ยก็จะเป็นซอสสูตรพิเศษเหมือนกันก็คือซอสครบรสเหมือนกันนะครับทางเราเนี่ยก็จะปรุงขึ้นมาผัดพริกแห้งไม่ใส่น้ำมันเลยนะครับของเราเน้นเรื่องของสุขภาพครับผม
นี่ สุดยอด ดีมากเลยอ่ะขอชิมได้ไหมฮะ
เชิญครับ
ไปเลยนะครับอันนี้คือกะเพราเมนูที่แทบทุกร้านจะมีแต่ว่าแน่นอนที่นี่มันต้องแตกต่าง
ของเราไม่เหมือนใครครับไม่เหมือนใคร
ทำไมต้องคั่วเป็นพริกแห้งฮะ
มันจะได้รู้สึกเผ็ดข้างในนะครับ แล้วก็ร้อนอร่อย
อุ้ยเขาเข้มข้นมากเลยนะพี่เอส
ครับ เป็นแบบสูตรโบราณครับ
สูตรโบราณอันนี้คือกะเพราจริงๆกลืนไปแล้วยังอร่อยอยู่ในปากอยู่เลยอะ
ครับ
สุดยอดสุดยอดนะ สั่งกันได้ครับกับกะเพรานะฮะแต่ที่ไม่พูดถึงไม่ได้แน่นอนเรามาร้านก๋วยเตี๋ยวเรือคุณผู้ชมก๋วยเตี๋ยวเรือที่นี่
นี่ครับก๋วยเตี๋ยวหมูน้ำตกครับ
ก๋วยเตี๋ยวหมูน้ำตก
ใช่ครับ ก็จะเป็นซอสพิเศษของทางร้านเช่นกันครับ อร่อยโดยไม่ต้องปรุงได้นะครับ
เราเด็ดยังไงให้พี่เอสเล่าหน่อยสำหรับ
ก็หมูตุ๋นเนี่ยนะครับจะใช้เวลาการหมักนะครับ แล้วก็เอามาต้มนะครับ กินเข้าไปเนี่ยมันจะรู้สึกชุ่มฉ่ำมากนะครับ
คือตัวหมูตุ๋นดีมากพี่เอส
ครับ
แต่ถ้าจะให้พิสูจน์ว่าตัวน้ำซอสเขาทำให้ทุกๆถ้วยของที่นี่รสชาติเหมือนกันหรือเปล่า ต้องลองชิมถ้วยอื่น อันนี้คือ
เล้งน้ำตก
โอ้ย
เล้งน้ำตกร้านไหนไม่ค่อยมีอะครับ ร้านผมคิดขึ้นมาเอง ส่วนใหญ่ก็จะเป็นเล้งน้ำใส
เล้งแต่เป็นน้ำตก
ใช่ครับผม
แล้วนี่ก็คือเนี่ยคุณเห็นไหมว่าเขาก็ราดน้ำซอสมา
ใช่ครับ ก็เป็นซอสสูตรพิเศษของทางร้าน
โอ้ยอ่ะแม่อยากจะแทะโชว์ แต่เกรงใจลูกค้านั่งกันเยอะเต็มร้านเลยแล้วมันอร่อยมากแล้วน้ำคือเข้มข้นมาก เครื่องทุกอย่างผมว่ามันให้จัดเต็มมากเลยพี่
ครับครบรสครับ
ครับ
ที่ร้าน
อ่ะแล้วอย่างที่พี่เอสเขา present มาว่าที่นี่เขาคิดสูตรใหม่ก็เป็นก๋วยเตี๋ยวเรือน้ำใสด้วย
เพิ่งเปิดทำมาได้ปีหนึ่งครับ
ก๋วยเตี๋ยวเรือน้ำใสนะฮะอันนี้เป็นเส้นบะหมี่นะฮะ
บะหมี่ครับ ก็ซอสพิเศษเหมือนเดิมครับ
น้ำซอสพี่นี่มันเด็ดจริงๆ น้ำซอสพี่มันได้จริงๆเลย แล้วคือถ้าอยากได้ความแบบความ texture เพิ่มเติมในก๋วยเตี๋ยวทั้งแบบว่าน้ำใสน้ำข้นอะไรก็แล้วแต่นี่เขามีนี่
กากหมูครับกากหมูเจียวครับ
กากเจียว
เจียวเองวันต่อวัน
ทุกร้านต้องมีแต่ว่าที่นี่ต่างจากที่อื่นยังไงฮะ
จากนี้เรารีดน้ำมันนะครับ จนน้ำมันแห้งเลยครับ
เนี่ยฮะ
แห้งแห้งเลย
แล้วก็กินไปก่อนเลยกว่าก๋วยเตี๋ยวจะมาคุณได้สั่งอีกหลายจานแน่เลย เห็นว่าถ้าใครมากินแล้วเช็คอินที่ร้านก็คือ
รับเกี๊ยวฟรีครับ
รับเกี๊ยวฟรีด้วยนะฮะ อันนี้ไม่ใช่เฉพาะโปรโมชั่นในรายการเรานะ เป็นโปรโมชั่นที่พี่เอสทำอยู่แล้ว
ใช่ใช่รับเกี๊ยวฟรีกลับบ้าน
เป็นร้านที่แบบใจดีมากนะอ่ะแล้วของกินเล่นก็คือแบบเยอะมากนี่ แต่คุณดูสิ คุณดูแบบเนี้ย คุณจะไม่สั่งจริงๆเหรอ ต้มเล้งถ้วยหนึ่งสั่งนี่ถ้วยหนึ่งข้าวเปล่าสองจาน
จบแล้ว
จบเลยเนี่ย แล้วเขาคัดสรรมาให้โอ้โห มีทั้งหมูตุ๋นอย่างเงี้ย มันเด็ดมากนะพี่เอสหมูตุ๋นอร่อยอร่อยที่ผ่านการเคี่ยวมาแบบเป็นชั่วโมงชั่วโมง
ใช่
จิ้มกับน้ำซอสสูตรเด็ดของทางร้าน ซึ่งผมกล้าพูดได้เลยว่าไม่มีที่ไหนเป็นแบบนี้แน่นอน
ใช่ครับ
อันนี้คือเด็ดจริง ดูดิ คุณมาวิน คุณมาวินทวีผล คุณดูอยู่ใช่ไหม เนี่ย มันทางของคุณจริงๆ เสียใจด้วยแต่คุณไม่มากับผมวันนี้ คุณพลาดแล้วบอกเลยโอ้ยซอสมันเข้มข้นมาก ผมซื้อเฉพาะซอสกลับบ้านด้วยได้ไหมพี่เอส
<laughs> ยังไม่มีขายครับ
โอ้ยยังไม่มีขายเหรอ ดีมากเลยอะ
นี่คือขนมจีนแกงไก่ครับ สูตรโบราณครับ
หุยเนี่ยแบบแกงเขียวหวาน ไก่ ทุกคนกินได้ผมว่าเด็กก็ยังกินได้เลย
ครับรสกลางๆ
รสกลางๆดูจากสีแล้วโอ้โหเหมือนจะแบบรสจัดมากแต่จริงๆแล้วไม่ได้แบบจัดมากขนาดนั้นพูดมาถึงขนาดนี้แล้วให้พี่เอสบอกพิกัดของเราหน่อยผมเชื่อว่าตอนนี้มีหลายคนอยากจะตามรอยแล้วล่ะสำหรับ
ครับ
ร้านก๋วยเตี๋ยวเรือต่อคิว
ครับก็อยู่ซอยตรงข้ามบางละมา13นะครับผมร้านก็จะสังเกตง่ายเป็นเสาสีเขียวๆนะครับผมแล้วก็มีพรมแดงหน้าร้านนะครับแล้วก็มีครอบครัวหมูอยู่หน้าร้านด้วยสังเกตดูนะครับช่องทางออนไลน์ก็จะเป็น
ครับ
Facebook นะครับก๋วยเตี๋ยวเรือต่อคิวครับเรามีข้อมูลข่าวสารก็จะแจ้งไว้ที่นั่นนะครับหยุดทุกวันพุธครับผม
หยุดทุกวันพุธนะคุณผู้ชม วันพุธนี่ไม่ต้องมานะ
ไม่ต้องมาหยุดครับเปิด 8:30 นครับปิดบ่าย 3ครับ
8:30 นถึงบ่าย 3นะครับมากันได้นะครับที่ร้านก๋วยเตี๋ยวเรือต่อคิวนะครับ800 เมตรห่างจากตลาดน้ำคลองลัดมะยมนะครับแน่นอน3สีรีวิวมาเยือนแบบนี้แล้วคุณผู้ชมจะไม่ผิดหวังกับการที่มากินมาชิมทุกๆเมนูในร้านนี้แน่นอนเพราะว่า3สีรีวิวการันตีว่าร้านนี้อร่อยครับมอบป้ายนี้ให้พีเอสเลยครับ
ขอบพระคุณครับ
เอ้พี่แต่วันนี้ผมพาน้องมาด้วยนะ น้องผมก็ชอบกินก๋วยเตี๋ยวเรือมากแต่ อ่องฟูม พี่บอกรอไทยพี่จบก่อนค่อยกินไง เอ้าโอ้แล้วจะกี่ถ้วยแล้วเนี่ยกี่ถ้วยแล้วเนี่ยโอ้โหคุณผู้ชมไม่ไหวไม่ไหวอร่อยไหมอร่อยไหม อ่ะ <laughs> งั้นกินต่อเลยกินต่อเลยไป